สวัสดีคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ๋สวนผักอีกคลิปครับ คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมมาปลูกแตงกวาไว้กินเองที่บ้านครับง่ายๆ แช่เมล็ดแตงกวาพันธุ์ดีไว้ประมาณสองชั่วโมงครับ จากนั้นมาเตรียมดินกันครับ เลือกใช้ปุ๋ยคอกแบบแห้งแบบละเอียดครับ อัตราปุ๋ยคอกที่ผสมก็อยู่ประมาณ หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อไร่ครับ จากนั้นขึ้นร่องครับ จะขึ้นไม่ขึ้นก็ได้นะครับคุณผู้ชม แต่ที่เคยปลูกมาขึ้นร่องจะสวยกว่าครับ การเตรียมดินดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ เวลาเตรียมดินให้คุณผู้ชมใจเย็นๆ ตีดินให้ละเอียด พรวนดินให้เข้ากันกับปุ๋ยคอกของเราให้ได้มากที่สุดครับ ตอนขุดดินหรือไถแปล ถ้าดินมีความชื้นควรตากดินไว้ประมาณ สิบสี่ วันครับ แตงกวาจะชอบดินร่วนปนทรายครับ แตงกวาสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีครับ แต่จะนิยมปลูกมากที่สุดจะอยู่ในช่วงเดือนสิงหาถึงเดือนตุลาคมครับ ช่วงฤดูร้อน อุณหภูมิร้อนเกินจะพบปัญหาดอกร่วง ผลผลิตจะลดลงครับ และถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า สิบ องศา แตงกวาจะชะงักการเจริญเติบโตครับ ระยะห่างของหลุมประมาณหนึ่งคืบ โดยหนึ่งหลุมจะหยอดสองเมล็ดครับ ความลึกของการหยอดเมล็ดจะอยู่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรครับ รดน้ำเป็นประจำเช้าเย็นครับ การคลุมฟางก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ทำให้พืชผักของเราเจริญเติบโตได้ดีครับ ที่สวนจะปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีครับ สุขภาพของเราต้องมาก่อน หมั่นเก็บกิ่งแขนงออก เพื่อให้ยอดหลักของเราเจริญเติบโตได้ดีครับ มันตัดใบล่างออกเพื่อให้เขาโล่ง อากาศจะได้ถ่ายเทได้สะดวกครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเอสวนผักด้วยนะครับ สุดท้ายนี้เอสวนผักต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ